ไปเลยครับ
มีเป๋าอุ่นเหลือ
อ๋อ
ติดตัว
มีเหลือติดตัว หมอมามั่วกับตำรวจต้องมาเอ็กซ์ follow me อยู่นี่เดี๋ยวเอ่อ คือไปอย่างนั้นเลยตรงนี้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อเช้าเราก็ได้ไปตรวจสอบได้โรงแรมที่พักต่างๆแล้วก็ได้ประสานนะจัดรถรับส่งไปทางโรงแรมต่างๆเนี่ยเพื่อประสานให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะแจ้งความร้องทุกข์หรือแจ้ง หรือขอความช่วยเหลือทางข้าราชการในส่วนหนึ่งในส่วนของตำรวจก็ได้ไปบริการโดยการจัดรถรับส่งนักท่องเที่ยวตามโรงแรมต่างๆซึ่งในพื้นที่ของตำบลป่าตองนะฮะมีนักท่องเที่ยวพักอยู่จำนวนสามสิบกว่านายนะฮะก็ปรากฏว่ามีโรงแรมก็เกือบยี่สิบกว่าโรงแรมนะฮะเราได้ตรวจสอบเสร็จก็ได้นำนักท่องเที่ยวมาที่สถานีตำรวจภูธรกะทู้นะฮะเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำเบื้องต้นนะฮะส่วนแนวทางการสอบปากคำหรือว่าแนวทางการช่วยเหลือนั้นในในงานของตำรวจเราก็คงบริการนะฮะในเรื่องของการสอบปากคำเรื่องของแจ้งเอกสารหรือบริการอื่นเท่าที่จะทำได้ก่อนในช่วงนี้เพื่อความสบายใจกับนักท่องเที่ยว
ทางเราก็ได้เข้าประสานงานเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาแจ้งความที่สน.กระทู้นี้ก่อนนะคะแล้วก็ จากนั้นเราก็มีการประสานงานเกี่ยวกับบริษัททัวร์ประกันภัยให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลณตรงนี้ แล้วเราก็จะมีหน้าที่ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเครื่องบินสำหรับการเลื่อนไฟหรือว่ามันมีนักท่องเที่ยวที่จะต้องการกลับในวันพรุ่งนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เบื้องต้นในการเยียวยาของทางกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวจังหวัดนะคะ ก็จะมีงบเยียวยาของผู้เสียชีวิต สามแสน บาทต่อคนค่ะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาล หนึ่งแสน บาทในกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บ ค่ะ